แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงอยู่ในเส้นทางที่ดีกับการคว้า สาม แชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลนี้ หลังจากเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเฉือนชนะลีดยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา เปิดตัวเลขจำนวนเงินโบนัสที่เออร์ลิง ฮาแลนด์จะได้ทะลุ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว หากช่วยให้แมนซิตี้ซิลสามแชมป์รวมทั้งตัวเองได้ดาวซัลโวและบัลลงดอร์ เรือใบสีฟ้าฉีกหนีอาร์เซนอลไปแล้ว สี่ คะแนนในพรีเมียร์ลีก หลังทั้งสองทีมลงเตะ สามสิบสี่ เกมเท่ากันขณะที่ในถ้วยแชมเปี้ยนลีก จะเจอเรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งผลของนัดแรก แมนซิตี้บุกไปเสมอได้ถึงถิ่น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา ส่วน เอฟ เอ คัพจะเล่นรอบชิงชนะเลิศกับแมนยูไนเต็ด คู่ปรับร่วมเมืองวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนนี้ ขณะที่สื่ออังกฤษรายงานว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าแมนซิตี้จะได้รับเงินโบนัสสูงถึง ห้า ล้านปอนด์ ประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว หากซีซั่นนี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาสามารถคว้า สาม แชมป์ได้สำเร็จและตัวเองได้ดาวซัลโวกับบัลลงดอร์ ดาวยิงนอร์วีเจียนวัย ยี่สิบสอง ปี จะได้โบนัส หนึ่ง ล้านปอนด์ ประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาท ถ้าแมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก อีก หนึ่ง ล้านปอนด์ถ้าได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และอีก สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ ประมาณ สิบห้า ล้านบาท หากคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ขณะเดียวกัน ฮาแลนด์จะได้โบนัสเป็นตัวเลข หก หลัก ถ้าได้ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก ซึ่งไม่น่าจะพลาดหลังนำโด่งที่จำนวน สามสิบห้า ประตู และอีก หนึ่ง ล้านปอนด์หากไปถึงขั้นได้รางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ นอกจากนั้น ถ้าฮาแลนด์ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ และสมาคมนักข่าว รวมทั้งติดทีมยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ ก็ยังจะได้โบนัสอีกก้อน ส่งผลให้ถ้าทำได้ทุกอย่างจะฟันเงินเข้ากระเป๋าทะลุ ห้า ล้านปอนด์ทันที แฟนๆ แมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ